อ้าวสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Ponsu Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม ยัยแสบจอมซ่ากันนายนักติดเกมระดับโลก นะคะ เดี๋ยวเราก็ อันนี้ก็ ตอนเล่นไปครั้งแรกกับเป็นบทนำเนาะตอนนี้ก็เป็นตอนละ เรามาเล่นตอนที่หนึ่งกันก่อนเลยดีกว่า เรื่องเกม คุยกับผู้แต่ง หนึ่งจุด อ้าว แม่ของเธอยังไม่บอกเรื่องนี้เหรอ มองหน้าคุณ ก็ยังไม่ได้บอกนะสิคะ นี่พวกเธอตั้งใจจะ นี่พวกเธอตั้งใจจะทำอะไร เนโกะ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะคะ เดินเข้าไปเถียง จะหาเรื่องเหรอยายเตี้ย ลุกขึ้น บิน มโนว่าเป็นตัวสูงเราตัวเตี้ยกว่า เป็นเดียวนะ เราจะสูงกว่าอีกเหรอ พูดเบาๆ เบน เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ โอ้ อยากนอนด้วยหรือไงฮะ เอาหน้าเข้ามาใกล้ๆ สแลนเดอร์แมน งั้นฉันจะให้พวกเธอนอนด้วยกันนะ พูดขึ้น เบนเนโกะ แล้วแต่นายเลยสแลนเดอร์แมน อะไรนะ พูดพร้อมกันแต่พูดไม่เหมือนกัน จะให้ฉันไปนอนกับนายเนี่ยนะ ทำไม ใจมันเต้น ล่ะเนี่ย หน้าแดงนิดๆ เบน ยังไงเธอก็ต้องนอนอยู่แล้วล่ะนะ ในเมื่อสแลนเดอร์แมนสั่งมาแล้ว เดินขึ้นบันได เฮ้ย เบนไปได้แล้วสินะ เอาล่ะ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน คือช่วยดูได้ไหม ถามคุณ เนโกะ ทำไมเหรอคะ ฉันแค่อยากให้เธอดูแลหมอนั่น เพราะหมอนั่นชอบอยู่คนเดียว อาจจะเคยเหงาบ้าง แต่พอเธอมา ก็ทำให้เปลี่ยนไปนิดหน่อย ก็เลยอยากจะให้เธอดูแลหมอนั่นอันนะ ทำไมทำได้ไหม เนโกะ ฉันไม่ ถูกกับหมอนั่นมากนี่ จะช่วยก็ได้ ก็ได้ค่ะ ยิ้มให้ณห้องของเบน อุ้ยหรูจัง เบน ได้เวลานอนแล้วยายแสบ ไปนอนเลยไป ไล่ให้ไปนอน เนโกะ รู้แล้ว แล้วนายไม่นอนหรือไงยะ ขึ้นไปบนที่นอน เบน ยังหรอก ฉันต้องรีบเล่นเกมก่อนที่จะเริ่มสอบ ฮะ หมดเวลาแล้วค่ะ ลิน ต้องรีบไปแล้วนะ bye bye วิ่ง รอตอนต่อไป อ้าว จบแล้วหรือ จบเร็วจุงเบย ยายแสบจอมซ่ากับนายนักติดเกมระดับโลก ตอนที่1ก็เรื่องก็สนุกนะ ก็แนวโรแมนติกดี เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันตอนที่2นะ บ๊ายบาย